อยู่แล้ว เราทำอยู่แล้ว ถ้าหาเงินบนดินมารวยทุกคนเป็นเศรษฐีทุกคนป่านนี้ประเทศไทยของเรามีเศรษฐีเป็นไม่รู้เป็นล้านล้านคน แต่การหาเงินบนอากาศถ้าเรารู้ช่องทาง มันจะมีเงินไหลเข้าปิ้งปังปิ้งปังปิ้งปังตลอดเวลาพี่น้องที่รักครับ หาเงินบนอากาศต้องใช้สติปัญญา ต้องใช้ AI ต้องใช้แพลตฟอร์ม ต้องใช้ความรู้ ต้องใช้กลยุทธ์ ไม่มีใครเก่งกว่าใคร ไม่มีใครฉลาดกว่าใคร มีแต่ใครพยายามอย่างต่อเนื่องไม่หยุดเท่านั้น วันนี้เราไม่รู้เรื่อง AI แต่เราตั้งใจเรียนรู้อายุ 55 อย่างจานันก็สามารถเรียนรู้ได้ พี่น้องอายุเท่าไหร่ก็เรียนรู้ได้หมด ไม่มีขอบเขต ไม่มีจำกัดว่าผู้หญิงผู้ชายเด็กเล็กผู้ใหญ่พระสงฆ์องค์เจ้า ไม่มีใครอยากรู้ ใครใคร่รู้ ใครใคร่เรียน ใครใคร่ศึกษา ใครใคร่สำเร็จ ใครใคร่รวย ใครใคร่จน ทุกอย่างแฟร์ยุติธรรม ขึ้นอยู่กับตัวเราร้อยทั้งร้อย ใช่ไหมครับ เราไม่เป็นคนตัดสินใจ เราต้องเป็นคนตัดสินใจพี่น้อง เราไม่ตัดสินใจไม่ได้ เราต้องเป็นคนตัดสินใจ แล้วเรื่องนี้เราจะตัดสินใจหรือไม่ตัดสินใจ AI มันก็ตัดสินใจให้เราแล้ว ก็คือมันมาแล้ว มันมาแล้วเป็นขบวนใหญ่ที่มาแบบเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงมาแบบกระพริบตาฟ้าผ่าเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงลงมาเลย เรามีหน้าที่ก็คือว่า ถ้าไม่อยู่ใต้ฟ้าผ่าให้มันผ่าเปรี้ยงแล้วเราตาย เราก็อยู่บนฟ้าผ่าคือมึงเปรี้ยงลงไป เปรี้ยงลงไปที่อาชีพเปรี้ยงลงไปที่เงินเปรี้ยงลงไปที่ศัตรูนะครับ มีหน้าที่หาเงินให้เรามีหน้าที่รับใช้เรา เพราะนั้นต้องลองใช้มัน ต้องฝึกต้องเรียนรู้ ด่วนด่วนด่วนและก็ด่วน <laughs> นี่คือสิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้นะครับ และข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ก็คือ เราต้องไม่อยู่นอกขบวนรถไฟของ AI รถไฟแห่งอนาคตนี้ เราต้องเกาะมันไป